หน่อบักใหญ่นะพี่น้องเอ้ย อ๋อ <laughs> บักใหญ่นะ
หน่อใหญ่
เอาไหม มาบักใหญ่ๆ นึง ฟักทอง เป็นบักอึมันเนาะ เบิ่งนี่พี่น้อง บักอึหน่วยบักใหญ่หนึ่ง นี่พี่น้องเอ้ย บักอึเนาะ หน่วยหนึ่งเกือบ 3 โล เมื่อกี้แกงหน่อไม้
แซ่บ
ดอกแคบ่
ดอกแคขาว
สบายดี
สบายดี
พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะลาตี
โดย
พาพ่อแม่พี่น้องไปหาหน่อไม้นำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เปิดภาพมาอยู่กลางป่ากลางเล้าพี่น้องเอ้ยเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องลุยป่าลุยดงพร้อมฝนเด้อ มื้อนี้เนาะพี่น้อง จั่งใดเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ หกอีหลีพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงเนาะลาตีเนาะ
ฝนตกแฮง
สบายดีอีกครั้ง ไป
สบายดี มื้อนี้มาป่า มื้อนี้พามาเลาะป่า
บ่ลงบ่นี่เนาะ
หาหน่อไม้
ว่าพ้อเห็ด พ้อเห็ดบ่จักออกอยู่บ่เห็ดปวกหาลาตี
บ่มี ฝนตก
เออ
มีแต่หน่อไม้นั่นแหละ
พาพ่อแม่พี่น้องไปหาเลาะป่าหาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย สิได้อยู่บ่เฮามื้อนี้เนาะนาง
ได้อยู่ดอก น้ำก็ท่วมเนาะ ไหลลงมา
ฝนตกใหม่พี่น้องเอ้ย
ไปเลาะเบิ่งหน่อไม้แถวหลุมเนาะ
เนาะ ฝนตก ฝนตกฝนริน บรรยากาศเหมาะกับกินแกงหน่อไม้เด้นี่ เย็นๆ มาเด้อ มาเด้อ เอ๊ะ เอ๊ะ มาเร็ว มาเร็ว มาไว้ มาไว้ มาไว้
มาพี่ มาพี่นะ มาพี่ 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 ขอพี่นะ เออ มาเนาะ มาเนาะ มาพี่ มาพี่ ไป
บ่ได้มาหลายปีแล้วหกเนาะ
หกเบิดเลยทางนี้ เก่าเป็นทางแปลงมันเลย
หลายปีแล้วบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยทางนี้
พอคิดไปหลายปี
มื้อนี้บ่เหงาได้ มีเป๊ปซี่มานำ
มาเป็นหมู่
ไป ไปย่างก่อนก็ละตีผู้ไป หาเบิ่งดู มีอยู่บ่ ฮะ
มีเลยค่ะ โอ้ สีอยู่นี่
ไปซะปะ เข้าไปเอา โอ้ พอดีแกงเด้อนี่เนาะ
พอดี
โอ้โห พี่น้องเอ้ย
พอดีน้อย
ๆ นะ หักเอานะ
พอดีแกง
อยู่ในผู้ฮะ ได้หาแนวใหญ่หนึ่งนะ
เอาแล้วอยู่เลย
แม่น เอาบ้องเลยเด้อ
เนี่ย จับมา
แนงเอาใหม่พี่น้อง เบิ่ง หักเอาก็ได้ ผู้ดีแกงยามเที่ยงเนาะ ผู้ดีแกงกลมเลยได้สำนีเนาะ
พอดี
หน่อไม้ มาตำลังหมู่แล้วบ่ได้กินหน่อมันพี่น้องเอ้ย <laughs>
พอดี
พอดีแกงกลมเนาะ
พอดีบ่ได้ทุบเลย
ไป
ได้ของอีก
เข้าไป
มีอยู่บ่
มีอยู่บ่นี่เนาะ มีอยู่ไหมเนี่ย
มีแต่คนเอา
ใช่ เต้นนี่นะ
จะหักแหละ
หักแล้วบ่
<laughs> เดี๋ยวมีอยู่ เบิ่งแนงนั่นแหละ เออ พอดีน้อยๆ เนาะ อยู่เทิง
แหนงพี่น้อง อันนี้ อ่ะ
มันเป็น
แหนงหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย หน่อไล่บ่ แกงกลมเลยเด้นี่เนาะ พี่แกงยามเที่ยง ให้เบิ่งดูค่ะ
พอดีพอดี
ไป เข้าไปในพี่
น้อยๆ ไปเบิ่งกอนั่นก่อน กอนี่มีบ่ อ๋อ ขึ้นเป็นเหี่ยวไปแล้วเนาะ ทางเทิง สูงแล้ว มีบ่ มีแต่หน่อต่ำๆ
ไป พี่น้อง
เออ ใหญ่ เบิ่งแหนง
โคกเลยคนละ
มีแต่ฮอยเขาเจ้าหัก
แหนงนี่พอดีแกงพี่น้องเอ้ย
พอดีแกงเนาะ นี่ น้อยๆ พอดีงาม
ไป นี่ โอ้ย เห็ดปวกอะไรให้แน่เนาะ
เป็นตามีอยู่บ่เห็ดปวก หน่อไม้ หมุน
เขาหาหลายหลายเลย
หมุนไปเลย นี่ ก้อนนี้เนาะ มีอยู่บ่ ได้แหนง
เป็นแหนงมันนี่พี่น้องเอ้ย บ่มีหน่อเนาะ
หักเอาแหนง
เมื่อแกง
พอดี
ไปน้อยๆอะติ
แม่นบ่ โอ้ หน่อขาวๆเลย
เห็นบ่
เห็น
อ้ายสองบ่
สองอันเนาะ
เสียวเลย
ขาวๆ แหนง เบิดแล้วบ่ โอ้ ต้น
มีบ่
มี ก็เดี๋ยวก็มีแต่อันใหญ่ๆเนาะนะ ให้ใหญ่
แม่นบ่
คักเลย
ไป
เอาก่อนก่อน
แต่นี่เสียมนี่อะ แหนงพอดีแกงเลยเนาะ
พอดี พอดี มือเอาบ่
พาพี่น้องเอ้ย แหนงหน่อไม้ลายอ่อนๆเลยเนาะ นี่ซ้อมเอานางเอาบองมัน ไม่เห็ดหน่อไม้ทงก็ได้เด้นี่
หน่อไม้ทง
ใส่ ใส่เบิ่งดูค่ะ โอ้ หน่อบักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ พี่น้องพี่จ้ะ
ใส่ โอ้ อ๋อ <laughs> บักใหญ่นะ
หน่อใหญ่ตัวนี้
เอาสามกอเนาะ จุสิได้ โอ้
เอาบอกมันนะ
หลายเติบพี่น้องเอ้ย โอ้ หาสามกอพี่น้องเอ้ย ได้บักหลายๆ ไประวังแต่ต่อเด้อ ทางนี้เหรอ
นี่วะ
จำได้ว่ามีอัน มีมิ่ม ไป บ่แม่นมันบ่นี่ละติ ฮะ
โอ้ มีคนหาเลย
แม่นบ่
เบิ่งซอง
มีฮอยคนหา มีบ่
จะเอา จะหา
เด้นี่ เอาแล้วบ่
มันอยู่สูง มันอยากออกทางใด ไปทางไหน
เอาลงไป
ได้ก่อนค่ะ มันจะไหล
แม่นบ่
ได้มีอยู่แต่บ่หลายนะ
เอารถ
ก็น้อยนะ
โอ้มีอยู่เด้อ หาคนบริหา มีเห็ดลายเถาเนาะ
เป็นไรมันแข็ง เอาจะเบิ่งเนาะ
ผสมกับกอมันอยู่เด้กอนบ่ได้ใหญ่
เบิดแล้วกัน
บ่ระบบนั้น อุ๊ยพี่น้อง ทำไมฮะ มันสี่ห้ายอดกอเดียว มันก็สมกับกอมันอยู่เนาะ สิพอแกงเลยเด้ฮะ มีบ่นะ เบิ่งดูฮะ ไม่มี นี่พี่น้อง สามสี่ห้ากอเนาะตัวสิพอแกง
ก็น้อยๆ
ออกเลย เป็นช่วงฤดูกาลได้นางนี่เบิ่งนี่จับมานี่ เบิ่งให้เอา ได้ให้เพิ่นเบิ่งดูนี่ขู่ค่ะ
อุ้ย เต็มขู่ มีแต่อันยาวๆ
พอดีแกงกลมเลยพี่น้องเนาะ
แกง
แป้นก็ต้องเอาเนาะ ไปเด้อเป๊ปซี่เด้อลงทางนะ มีบ่
พอดีแกง พอดีถูก ถูกเลย แกงกลม
เออยังตอดข่อยอัน
นี่พอดี
เนาะ เต็มคุกเลย
ก็มันสั่น
มีบ่ โอ้พี่น้องไอ้แหนงหน่อไม้เนาะ ว้าวหลายอีหลีนี่ หาได้ประมาณ5 6 7กอเลยพี่น้องเอ้ย หลายหลายเนาะ โอ้แหนงหน่อไม้พอดีแกงเลย กับบรรยากาศฝนตกลิ้น ป้าหลายๆเนาะ
เต็มขู่เลย
ยุงกัดบ่
หมด
เต็มขู่แล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่ไปเลาะเมื่อ
ทางนี้เลย มันมีทางไปให้
เทคนิคกอนั่นข้อยเคยหาอยู่ เลาะเมื่อพี่น้องเอ้ยบาทนี่ หาเลาะเมื่อเด้นี่มีกอหน่อไม้อยู่บ่ทางนี้ มีอยู่เนาะ
ก็ยัง
มีอยู่บ่ก่อน มีอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มันไม่เยอะ มันบ่หลาย พอดีแกงกลมเนาะ
โอ้
มาสาดพี่น้อง เอากันเด้อ เอาไป นี่ น้อง หน่อไม้ ไป เห็นบ่ ได้บองเนาะ บักใหญ่ บางกอก็คนบ่ได้หาแม่นบ่ อีหาแนงน่ะ มีบ่
โอ้ นี่พอดี เห็นบ่ อู้ อยู่สูง เด้ แหนงนะ
ตัวใด มีบ่
เทิงนะ
นี่แกงพี่น้องเลย
แหนงน้อยๆ พอดีแกง
นี่แกงแซ่บ ได้เต็มคุแล้วบัดนี้เนาะ ได้เต็มคุพี่น้องเอ้ย บาดนี้ หาก็สิพากันเลาะออกก่อน ได้บ่ มีบ่ เขาหาแล้ว ไปเลาะออก พอดีแกงพี่น้องเอ้ย ช่วงยามเที่ยงๆ ฝนตกริน ນີ້ເດ້ຊະນະ ເບິ່ງດູ ເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ຍ ນະ ບໍ່ມີຄົນຫາໄດ້ລະຕິເອີຍ. ນີ້ ຫາເອົາບ້ອງເພິ່ນ. ງາມບໍ່? ເອົາຕົວ ເອົາສູງໆແດ່ກໍໄດ້.
ແຂງ.
ບ້ອງໜໍ່ໄມ້ເຮົາໄດ້ຫຼາຍເລີຍ.
ຕໍ່ມາບ້ອງ.
ຍຸງຫຼາຍໆ ຖ້າມັນອັນນັ້ນກໍບໍ່ເອົາກໍໄດ້ບ້ອງມັນນະ. ເຮົາທຸບເນາະ ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອໄດ້ທຸບໃສ່ອັນຂຽງ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ໄດ້ພໍກິນແລ້ວ ເຕັມຄຸນ້ອຍເນາະລາຕີ. ເລາະເມືອເຮືອນເຮົາບາດນີ້. ໄດ້ແຕ່ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ເນາະ. ໃຫ້ເບິ່ງ ໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງດູຫາ. ປ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເຕັມຄຸ <laughs> ເມືອແກງກິນຕອນທ່ຽງ.
ດອກແຄລົງ
ໃສ່ ເອົາເກັບເອົາໄໝ?
ເອົາບໍ່?
ເອົາ
ແຄຂາວ
ເມື່ອກີ້ແກງໜໍ່ໄມ້.
ແຊບ. ຝົນຕົກ
ດອກແຄບໍ?
ດອກແຄຂາວ.
ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນກຳລັງຊິມາອີກເນາະ.
ຝົນກຳລັງຊິຕົກ.
นี่แหละบรรยากาศดีดี นี่ได้สบู่มีบ่
บ่มีดอก มันไม้เขาจะ
ที่จริงเฮือนเฮาก็มีหน่อไม้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นหน่อไม้สังไพรเนาะละเนาะนาง
แม่น หน่อไม้สังไพร ยาวนี่
รสชาติมันก็สิบ่คือกันพี่น้อง
หน่อไม้นี่สิหอม
หอม
แกงแซ่บ
ไปๆ เมือไปสิ มันจื้อเฮือนได้หาเมือเลย ฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย ปึ้งหมากบวบก่อน เอาหมากอึเนาะ หลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายหน่วยแฮงเด้ หว่านไว้ก็เกิดงาม โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ หมากอึ หลายหลาย บ่พอมีสิให้เบิ่ง เป็นหมากอึมันพี่น้องเอ้ย เห็นเนาะ ปลูกพอได้กิน ว้า หมากบักใหญ่ๆ หนึ่ง หลายหน่วยพี่น้องเอ้ย พี่ อันนี้ก็ฟักทอง เป็นหมากอึมันเนาะ หน่วยบักใหญ่ บ่พอมีหนึ่งใส่ก้อยแซ่บๆ พี่น้อง มีใส่เบิ่ง ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ปลูกหน้าเฮือนไว้พอได้กิน เขาบ่ได้ซื้อ มันเน่าถิ่มน้ำแน่ก็มี โอ้ เบิ่งแน่พี่น้อง หมากอึหน่วยบักใหญ่หนึ่ง พุ้นเนาะ งามงาม แม่เฒ่าปิดแล้วพี่น้อง ป้า มาเบิ่งหน่วยนี้พี่น้อง พี่ หน่วยหนึ่งฮอด 3 โลพุ้น นี่พี่น้องเอ้ย หมากอึเนาะ หน่วยหนึ่งเกือบ 3 โล ใหญ่แฮง ปิดหลายหมากเลย ฝั่งนั้นก็มีเนาะ โอ้ ทางหน้าเฮา ปลูกหน้าบ้านหน้าเฮือนพี่น้องเอ้ย พอได้กิน มันมีฝุ่นเนาะ ฝุ่นถ่านแล้วมันเกิดหลาย แต่ก่อนแฮงหลาย เพราะมันเน่านำ นี่ก็มีบ่ แม่เฒ่าปิดแล้วพี่น้องเอ้ย หลายหน่วยก็แบ่งกันกินหลายคนเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะ พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งธรรมชาติ หาอยู่หากินจั่งใดฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา ขอบบุญขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC เนาะ พี่น้องชาวไทยหรือว่าต่างประเทศ ที่ให้ความฮักความแพงมาโดยตลอดเนาะ ขอบบุญขอบคุณสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปหาแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เนาะ พบพ้อกันมื้อหน้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง